สวัสดีค่ะทุกคนก็อันนี้จะเป็นสภาพเส้นผมของเพลงก่อนสระผมนะคะ ตอนก่อนสระเพลงก็จะชโลมน้ำให้ทั่วศีรษะก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ซูบากินะคะ เป็นแชมพูที่เพลงใช้ แล้วก็เราจะเริ่มนวดจากโคนศีรษะนะคะ จนให้เกิดฟองค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนาะ เราก็นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จนเกิดเกิดฟองค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็จะ ให้ทั่วหัวตรงปลายด้วยนะคะ แล้วก็ล้างออกค่ะ เพลงเนี่ยจะสระผมแบบนี้นะคะ ใช้แชมพูสองครั้ง อันนี้ก็คือครั้งที่สองนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยค่ะ สระที่โคนศีรษะก่อนแล้วก็ค่อยที่ปลายผมนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ล้างออกเหมือนเดิมค่ะ สระสองรอบเนี่ยจะทำให้ผมสุขภาพดีมากกว่าสระรอบเดียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพลงก็จะใช้ตัว conditioner ค่ะ เป็นของ Pantene ก็ใช้ที่ปลายผมก่อนนะคะ ลูบไปที่ปลายผม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยล็อกให้ลอนน่ะ มันเป็นลอน ไม่ให้แบบมันคลายนะคะ แล้วก็ค่อยใช้ตรงข้างบนศีรษะค่ะ ค้างไว้สามนาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะใช้เป็นตัวมาสก์ค่ะ เป็นรุ่นเดียวกัน แล้วก็ใช้ผสมกันแล้วก็ล้างออกแบบนี้นะคะ มาร์กไว้สามนาทีเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นสูตร three minute miracle นะคะ พอล้างออกแล้วเนี่ย เพนก็จะบิดผมให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเช็ดผมกัน แบบนี้ บิดแล้วบิดอีกอย่างนี้เลย ก็ตอนเช็ดผมนะคะ เพนก็จะนวดนวดที่โคนผมก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยไปที่ปลายผม ไม่แนะนำให้ขยี้นะคะ เพราะจะทำให้ลอนแตก ก็จะตบๆแบบนี้ใช้วิธีนี้ สำหรับคนที่ดัดทุกคนนะคะ แล้วก็จะนวดนวดให้ผมอะค่อนข้างหมาด หลังจากนั้นนะคะ เพนก็จะใช้ครีมล็อกลอนนะคะ เป็นของตัวนี้แล้วเราก็จะนวดไปที่ปลายผมก่อนค่ะ ชโลมไปที่ปลายผมแล้วก็ค่อยไปที่โคนนะคะ หรือตรงที่เราดัดมาค่ะ พอดีว่าเพลงดัดตรงผมข้างหน้ามาด้วยนะคะ เพลงก็เลยจะใช้ตัวนี้ด้วยกับผมข้างหน้าเพื่อจะให้มันแบบ รอบๆแล้วก็ล็อกลอนได้ดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพนก็จะใช้เป็นตัว ลิเซ่ตัวนี้เป็นสเปรย์ล็อกลอนเหมือนกันนะคะ ใช้หลังจากที่ใช้ตัวครีมไปเลย ก็ชโลมให้ทั่วผมนะคะ ฉีดไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ตัวครีมกับตัวสเปรย์เนี่ยไม่ต้องฉีดเยอะ เพราะเดี๋ยวจะทำให้ผมเหนียวจนเกินไป แล้วไปเป่าผมกันเลยค่ะ พอเสร็จนะคะ เราก็จะเป่าผม จะเป่าจากทางซ้ายไปทางขวาแบบนี้นะคะ ให้ตัวไดร์เนี่ยเป็นแนวนอนแบบนี้ เพื่อจะทำให้โคนผมเนี่ยมันแห้งก่อน แล้วก็ทำให้ไดร์เป็นแนวตั้งนะคะ เพราะโคนผมแห้งแล้วเราก็มาเป่าที่ปลายผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนเป่าเนี่ยต้องเป่าให้แห้งสนิทนะคะ ค่อยม้วนโร ต้องให้แห้งแบบนี้เลย แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้มันยังไม่เป็นลอน เราต้องม้วนโรก่อนทุกครั้งค่ะ เป็นโรที่เพลงใช้ในทุกๆครั้งเลย ก็ประมาณการมาให้ดีว่าเราจะต้องใช้กี่อัน เราจะแบ่งเป็นกี่ช่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพลงก็จะใช้ตัวข้างหน้าผมของเพลงก่อน ตรงที่เป็นผมม้าปัดนะคะ แล้วก็โรไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะแบ่งช่อยังไง กี่ช่อ แล้วก็ ให้ความยาวหรือความสั้นเท่าไหนอะไรเงี้ย ก็จะแล้วแต่ทรงผมที่ทุกคนดัดมา แล้วก็ขนาดลอนที่ทุกคนดัดมาด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการม้วนเข้าม้วนออกนี่มันแล้วแต่คนเลยนะคะ แล้วแต่ว่าตอนที่เราดัดมาจริงๆเนี่ย ตอนนั้นเราม้วนเข้าหรือม้วนออก พอทำเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ทุกช่อแล้วเราก็จะรอเอาไว้ ค้างเอาไว้นะคะ ก็แล้วแต่คนเลยว่าจะค้างไว้กี่นาที แต่วันนี้เนี่ยเพลงค้างไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเอาออก เพลงจะเอาตรงหน้ามาตรงนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันแบบฟูมากตอนที่แบบ finish look แล้วก็ค่อยๆเอาตัวกิฟออกนะคะ แล้วก็ปล่อยตัวโรอันอื่นออกมา ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นลอนที่ได้ออกมานะคะ ก็อันนี้เนี่ยเพลงทำมาสองเดือนนิดๆแล้วนะคะ ก็ยังเป็นลอนได้อยู่แบบนี้ ยังไม่คลายมากนะคะ เพลงแนะนำว่าทุกๆครั้งที่ตื่นมาแล้วก็จะแบบทำผมเนี่ยก็ต้องโรผมแบบนี้นะคะ ถึงจะได้ลอนที่เป็นแบบนี้ เพราะถ้าสมมติตื่นมาเนี่ยทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมผมมันยังไม่เป็นลอน ก็คือเราต้องโรอย่างนี้ทุกๆเช้าก่อนนะคะ ออกไปข้างนอก แล้วมันถึงจะได้ผมที่ออกมาเป็นอย่างนี้ ส่วน product เนี่ยทุกๆคนก็สามารถเลือกใช้ได้เลยว่าแบบเลือกซื้อได้ว่าเราอยากจะเอาสเปรย์แบบแข็ง สเปรย์แบบไม่แข็งเนาะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลย พอออกมาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น finish look ของ เพลง เวลาที่เพลงทำผมแต่ละวันเนาะ และอันนี้นะคะก็คือ finish look ของการดูแลเส้นผมของเพลงเองสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ เพลงไปดัดผมมาเมื่อ สอง เดือนที่แล้วประมาณกลางเดือนกรกฎานะคะ และอันนี้นะคะก็คือปลายเดือนกันยาเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณ สอง เดือน สอง เดือนแล้วแหละสองเดือนเต็มๆ ผมก็ยังดีอยู่นะคะ เพราะว่าเพลงดูแลผมค่อนข้างดี แล้วก็ใช้ครีมแชมพูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างตรงกับประเภทเส้นผมของเพลง แล้วก็สุขภาพเส้นผม แล้วก็ มีวิธีการดูแลที่ทุกคนเห็นไปนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดัดผมแบบถาวรแต่ว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะดูแลเส้นผมได้ไหมหลังจากที่ดัดแล้วอะไรเงี้ยก็เพลงฝากทิปส์เล็กๆน้อยๆคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนได้นะคะสำหรับใครที่อยากดัดผม แล้วก็ใครที่อยากรู้รายละเอียดนะคะ ว่าเพลงไปดัดผมร้านไหน ราคาเท่าไหร่อยู่ตรงไหนกับช่างคนไหนนะคะ ก็เพลงขึ้นการ์ดไว้ให้สักที่ใดที่หนึ่งมุมซ้ายหรือมุมขวานะคะ ก็เป็นคลิปที่เพลงไปดัดผมมาเนอะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลเส้นผมเลือกใช้ product ไหนนะคะ product พวกนี้ก็คือเอ่อค้นคว้า research หาเองหมดเลย แล้วก็จะบอกว่าซูบากิเนี่ยดีมากไปใช้กันนะคะทุกคน แล้วมันจะทำให้ผมมี volume คือเขาไม่ได้เขียนว่าสำหรับผมดัด แต่ว่า มันสามารถใช้ได้ด้วยกันได้ ถ้าทุกคนไปเจอแชมพูแล้วก็เขียนว่าแบบเออสำหรับอยากให้ผมมี volume อะไรประมาณเนี้ยก็คือใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบเขียนเสมอไปว่าสำหรับผมดัด แล้วก็ครีมนวดกับแชมพูเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะสำหรับเพลงในความคิดของเพลงนะ เพราะว่าอันนี้คือเพลงใช้มาแล้วผมมันก็ไม่เสียนะคะ รู้สึกว่าสุขภาพดีแล้วก็ไม่ได้ผมร่วงมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิธีที่อ๋อเพลงบอกไปตอนเป่าผมนะคะ เป่าหนังศีรษะให้แห้งก่อนแล้วค่อยเป่าปลายเนอะเพราะไม่งั้นเนี่ยหนึ่งผมจะร่วงสองคือหนังศีรษะมันจะเป็นเชื้อรานะคะทำตามที่เพลงบอกนะคะ แล้วสุขภาพเส้นผมหลังจากดัดผมมาแล้วมันจะดีมากค่ะทุกคน อันนี้คือดัดมาสองเดือนแล้ว คือบางคนเขาจะมีปัญหาว่าแบบเฮ้ยดัดมาแล้วแล้วมันคลายเร็วต้องไปดัดใหม่แล้วผมก็จะแบบเสียมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เพลงไม่ได้เจอแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามีการ plan ไว้แล้วว่าเออเราจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะซื้ออันนี้อันนี้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะลอนก็ยังอยู่ดีสำหรับใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะ หรือว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็มี request จะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะ เพลงอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าเป็นคลิปที่แบบประเภทเดียวกันแนวเดียวกันเนี่ยแล้วก็คนขอเยอะเพลงก็จะทำให้นะคะทุกคน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังหวังมากว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย